ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้เราก็อยู่ที่ซีรีส์สายฟรีจริงๆนะจ๊ะนะครับผม EP ที่เท่าไหร่ไม่รู้ดูใต้คอมเมนต์นะครับผม วันนี้เราก็จะมาเปิด กาชา ล่าบาวยมนะครับผม ตอนนี้ก็ตู้โคตรมืดมาแล้วนะครับผม ผมก็อยากได้ ทางด้าน ยมทูตนี่แหละ แล้วก็ ฟิชเชอร์ก็ได้ นี่นาฬิกาปูก็ดี สล็อต ก็ได้นะครับผม ตอนที่อยากได้ก็ ประมาณนี้ ผมแลกตั๋วจากอีเวนต์ยัง ตั๋วยังไม่ได้แลกเลย เดี๋ยวแลกตั๋วแป๊บนึง โอเค ตั๋ว30ใบ แลกกบ9ดาวด้วย กบไฮเปอร์ กบอันต้าไป ก็หินด้วย โอเคประมาณนี้ ตั๋วตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด60ใบ มา ขอยมทูตตึงๆ จะได้ไหมเนี่ยยม โอ้โหเปิดมาที่กบ7ดาว ต่อไปนี่ ขอท่านยม ส่วนมากก็ คนเปิดหาก็มีบอสมืดท่านยมสล็อต แล้วก็นาฬิกาปูนะ สล็อตนี่ก็ตันดีนะครับผม ก็ป่วนนี่ แต่ว่าท่านยมนี่ผมก็อยากได้เหมือนกัน โอ้โห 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 บาทหลวงมาจากไหนวะเนี่ย บาทหลวงน่าจะหลุดเลทนะผมว่า แป๊บนึงแป๊บนึง ขอแลก โอ้ไม่พอ โอ้ เหลือ2รอบเนี่ย2รอบสุดท้าย ถ้าไม่ได้ผมก็ ไม่เป็นไรนะ เก็บรอโคโลโบนะ โอ้โห ไม่ได้นะครับผม ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเก็บรอคุณโบนะครับผม สำหรับ ไอดีสายฟรี เพราะว่าตอนนี้ผมก็มีแค่บอสมืดตัวเดียวเอง ก็ขาโดนแน่นอนใส่ให้นะ เพจผมก็จะไปเปิดเกียร์เนี่ย ตอนนี้ผมก็ปั้นลีโอนาร์ดเป็น ร่างอันต้าแล้ว ทีมผมก็ประมาณนี้ โอ้โห อยากได้อยู่นะ ไอ้บาวยมทูตเนี่ย ตั๋วก็มีจากนี่นะ หาได้ กิจกรรมนี้ก็อย่าลืมไปแลกกันนะครับ ของดีลืมอ่ะ อาทิตย์นี้ PVP นี่แบบ โอ้โห บอทโคตรเดือดอ่ะ ดูดิ ทีมป้องกันนะ เดือดจัด ผมลอง ตีทีมนี้ดูนะว่าจะสู้มันได้ไหม ดูความเดือดของ บอท เดือดแค่ไหน แบบ ตัวบินก็ตีแทบไม่เข้าอ่ะ ดาวิชี่ก็ก๊อปอย่างแม่นนะ ดูดิ ดูดิ เราต้องพัดสู้สักหน่อยแล้วกัน โอ้โห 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 เขามียมนะ เขามียมมีอัศวิน บอสมืดด้วย ฟิชเชอร์ สวย ตัวบินเราตุ๋ยบ้านนะ ชนะมาได้เพราะเขาไม่มีการบิน บอทโคตรเดือดอ่ะ ขอดูทีมเขาหน่อย ดูดิ ถ้าเป็นปกติเนี่ยผมชนะได้นะ อ๋อ ดาวิชี่เขามีโดนแน่นอนนะ อ๋อ ดาวิชี่2ตัวด้วย ถ้าเป็นแบบปกติเนี่ยผมแบบ ซัดได้ไหวชิวนะ ดูทีมนี้ดู ผมจะโดน หรือเปล่านะ เกมนี้ บอทโคตรเดือด ตัวการบินแทบตีตัวบินไม่เข้าอ่ะ ไม่รู้ผมคิดไปเองหรือ เป็นกันทุกคนนะ คือแบบ บอทโคตรเดือดโคตรอันตราย ดูดิ โอ้โห ดูความเดือดของบอท โคตรโหดอ่ะ แบบ ไม่ว่าจะเป็นหยุดเวลาเพิ่มแรงเงี้ย โดนแบบรัวๆ ไม่รู้ผมจะขึ้นทองหนึ่งได้ไหม อ่ะ ลองดันดูขึ้นทองหนึ่ง อ๋อ ทีมนี้ ไดวิชชี่ โดนแน่นอน บอสโดน โอเค เราต้องพึ่งบารมีลีโอนาร์ดบินแล้ว ไป โอ้โห ขนาดทีมแบบ ผมยังแบบ เล่นยากอะบอกเลย ลีโอนาร์ดน้อง เร็วๆ สวย โอ้โห บอทโคตรโหดอะ ซีซั่นนี้เราต้องแบบพึ่งบารมี ตัวบินละ แต่ว่าต้องหาแบบทีมที่ไม่มีการบินนะ คือไม่ไหวจริง ดูดิแบบทีมโหดๆเขายังมาอยู่ ทองสองกันนะ ทีมแบบนี้ผมว่าน่าอยู่ทองหนึ่งหรือไม่งั้นก็ ประมาณเพชรสามนะ อยู่ประมาณนี้แหละผมว่า เขาอาจจะไม่มีเวลาดันก็ได้ แต่ผมแบบเจอแต่ทีมตึงๆอ่ะดูดิ โอ้โห ทีมป้องกันแบบว่าชนะรัวๆ โคตรตึง เดี๋ยวหาอีกสักทีมหนึ่งน่าจะขึ้น ได้ ไม่รู้ว่าจะยื้อรอลีโอนาร์ดบินไปตุยบ้านทันไหมนะ รีแล้วกัน ไม่เสี่ยงนะครับผม บอสมืดโดนนี่โอ้น่ากลัว ใครยังไม่มีบอสมืดก็ไปสุ่มนะครับผมตอนนี้ก็บอสมืดมาแล้ว โอ้โห รีไปแบบเจอแต่ตึงๆ อ่ะทีมนี้ ก็มีตัวการบินว่ะแต่ว่า ทีมเขานี่ อ่ะลองดู ความโหดของบอทดิทีมประมาณนี้นะ ผมจะเอาลงไหม ถ้าบอทไม่ตึงไง ปกติผมก็น่าจะเอาลงนะ ดูดิ ดูความโหดของบอท ดูแค่นั้น โหดโหดโหดจัดอะ คือเขามีตัวการบินด้วยไงผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะเสี่ยงเท่าไหร่ไง คือบอทค่อนข้างตึงด้วย ผมโดนแล้วผมโดนแล้ว มันตีบ้านผมแล้ว สวยโอ้โห โคตรตึง บอทโหดมากครับซีซั่นนี้โอ้โห ดูดิ เขามีบอสโดนแน่นอนนะ แล้วก็ เทพีสร้างสรรค์โดน ไก่ทองโดนโอ้โดน3ชิ้น ผมก็อยากได้โดนแน่นอนบ้างว่ะ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ ไอดีสายฟรีจริงๆนะจ๊ะก็ มาสุ่มตู้มืดดูเฉยๆนะ แต่ก็ไม่ได้อะไรนะครับผม ได้เกลือมาปลอบใจนะครับผมประมาณนี้ อ่ะ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ